นี่ทำไมผักที่ฉันซื้อไปมันมีแต่ผักเน่าๆแบบนี้เนี่ยเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
พี่คะ แต่ตอนที่หนูขายพี่หนูก็เช็คดูดีแล้วนะคะ ไม่เห็นมีผักเสียเลยค่ะ
ถ้ามันไม่เสียฉันจะเอามาคืนไหมเอาเงินคืนมา
พี่คะ แต่พี่มาซื้อผักที่ร้านหนูทุกวันไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่คะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผักที่หนูขายร้านหนูเนี่ยค่ะ คัดมาสดๆใหม่ๆทุกวันเลยนะคะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว บอกให้เอาเงินคืนมาก็เอาเงินคืนมาสิเร็วๆคืนมา
คุณครับ กว่าน้องเขาจะขายของได้แต่ละบาทไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ น้องเขาดูน่าสงสารมากเลยนะคะ
แล้วพวกแกมายุ่งอะไรด้วยไม่ใช่เรื่องของพวกแกซะหน่อยอ๋อหรือจะช่วยจ่ายเงินแทนมันล่ะเอาเงินมาสิ ถ้าไม่ให้ก็ใส่หัวไปเลย เอาไง ยังไงเอาเงินคืนมา ชักช้า
หมอคะ ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นคนไข้ของหมอหรือเปล่าคะ ทำไมเขาดูรีบร้อนจัง
อ๋อ ไม่ใช่หรอก คือแม่ของเขาต่างหากที่เป็นคนไข้คุณหมอ คือตอนนี้แม่เขาเป็นมะเร็งนะ ต้องทำการรักษาอย่างต่อเนื่อง แต่ ก็สงสารเขาเหมือนกันนะ ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ค่อยมีเงินอะไรมากมาย แต่ก็ต้องหาเงินเพื่อที่มาจ่ายค่าคีโมให้กับแม่เขา
แล้วเขาไม่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลอย่างอื่นเหรอคะ
ก็มีนะ ก็มี30 บาทนั่นแหละ แต่ส่วนต่างอย่างอื่นก็ต้องจ่ายอยู่ดี
หมอเสียใจด้วยนะครับ ทางโรงพยาบาลได้พยายามสุดความสามารถแล้ว
แม่หนูขอโทษ ถ้าหนูหาเงินมาได้แม่คงไม่เป็นแบบนี้หนูขอโทษ แม่
แล้วว่าแต่รู้จักเขาเหรอ
เปล่าหรอกค่ะหมอ ก็ไม่เชิงอะ คือเขาเป็นแม่ค้าขายผักที่ตลาดที่ฉันชอบไปซื้ออะค่ะ
โอเคส่วนของคุณไม่มีแล้วนะ กลับบ้านได้
เงินก้อนนี้น้องเอาไปรักษาแม่ของน้องนะ ส่วนตัวน้องพี่ก็ขอให้สู้ต่อไป แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง พี่เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆ ทำงานเสร็จแล้วกลับบ้านได้
นี่ทำงานเสร็จแล้วเหรอ
โอ้นั่นดิ
ไม่เร็วจังวะ
กลับก่อนนะทุกคนบ๊ายบายโชคดีนะ งานไม่เสร็จก็ทำต่อไปสิครับผมกลับกันนะ กลับแล้วเว้ย
ทำไมมันเสร็จเร็วจังวะโปรเจกต์ใหม่ไม่ใช่เหรอวะ
เออ เสร็จแล้วไม่ว่านั่นมันไส้ที่หายทำหน้า
เออทำไมมาขิงจบ
ไม่มีอะไรลืมปิดคอมา
ตัวไหนมาวะ
เสร็จจริงๆแล้วนะ กลับบ้านก่อนนะไม่ต้องน้อยใจนะ บาย
มาแล้วไม่ใช่
ไปโดนตัวไหนมาวะน่ะ
เออนั่นดิ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวตรวจดิ
ขยะ ลืมขยะอีกแล้วกูเดี๋ยวก็โดนปรับเงินอีกอีบีม <laughs> ไม่มีไรลืมเอาขยะไปทิ้งอ่ะตั้งใจทำงานนะจะได้รีบกลับบ้านเหมือนเรา ไปแล้วนะไปจริงๆแล้วไม่กลับมาแล้ว
บ๊ายบายนะ
มึงว่ารอบต่อไปมันจะลืมอะไรอีกไหม
กูว่ามาแน่นอน
กลัวไม่นะไม่พลาดอ่ะ
เอาลอง
เฮ้ยทำงานเร็ว
เดี๋ยวไม่เสร็จดิ
อยู่ไหนวะเนี่ย กุญแจรถกุญแจรถกุญแจรถ อีบีมอีบีมกุญแจรถอยู่นี่กุญแจรถอยู่ในนี้เอาไปแล้วนะ
อะไรของมันวะ
กูว่าแล้ว อะไร
มึงกูรู้แล้วว่ารอบต่อไปมันจะลืมอะไร
กูเผา
ว่ากี่นาที
กูว่าไม่เกิน5 นาทีอ่ะ
กูให้5 วิ
โอเครีบก่อนไปละไปก่อนมาดีกว่า
เฮ้ยถูกต้องหมดแล้วโอเคเสร็จงานเว้ย
ก่อน
กระเป๋า กระเป๋า อยู่ทำไมตรงนี้ไม่กลับบ้านหรือไง
เสร็จแล้ว เอ้าบีมยังไม่กลับเหรอ งั้นพวกเราไปก่อนนะ
กลับก่อนนะบีม
เออ
บาย
บ๊ายบาย
เจอกั
เดี๋ยวเจอกันนะมึงเฮ้ย
น
บ๊ายบาย
ฝาก อย่าลืมปิดไฟปิดแอร์ด้วยนะ
เออบ๊ายบายนะทุกคนนะทุกคนนะทุกคนนะ
เลิกงานตรงเวลาดีกว่า ดับฝันกลับบ้านแล้วอ่ะอ้าวเพราะว่าแกนี่แหละทำให้ฉันดูแย่ ปิดแอร์ปิดไฟ ปิดแอร์ปิดไฟ ไป ฉันว่าผู้ชายโต๊ะนู้นนะเขาแอบมองแกอยู่นะ เขาชอบแกหรือเปล่า
นู่นคนนั้นก็มองแกเหมือนกัน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามมานะเราสองคนห้ามหวั่นไหวเด็ดขาดเพราะว่า
เราสองคนจะครองโสดกันไปตลอดชีวิต จริง
เชื่อไหม
เนี่ยถ้าไม่เชื่อดู
บีม ผมซื้อขนมมาฝาก
บีม ใครอ่ะ
คนส่งขนมอ่ะ อ๋อฉันสั่งขนมจากร้านของเขามาเนี่ยนี่ไงสั่งให้เขาเอามาส่งอ่ะ เดี๋ยวโอนเงินให้นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาส่งถึงที่
อืมงั้นฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวตามเข้าไปนะโอนเงินแป๊บนึง สแกนหน่อยค่ะ เท่าไหร่นะคะ เกือบไปแล้ว
บีม นี่เราคบกันมานานมากแล้วนะ ทำไมไม่กล้าเปิดตัวกับคนอื่นสักทีอ่ะ ทำไม คบกับโยมน่าอายมากเลยหรือไง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่โย คือ บิมกับไปเราเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็กอะ แล้วเราก็สัญญากันเอาไว้ว่าเราจะไม่มีแฟน พี่อดใจรอหน่อยนะ
แล้วใจพี่ลอยไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
คิดออกแล้ว งั้นเอางี้ เดี๋ยวบีมว่า บีมรีบหาแฟนให้ไปดีกว่า
จะทำอะไรก็รีบทำ
ไม่งอนนะ มีโอกาสแล้วคนนี้แหละ นี่มากับฉันมาเร็ว นี่เนาะ ไป ฉันแนะนำให้รู้จักคนคนหนึ่งนี่เดียนะเขาทำงานเก่งมากเลยนะแกฉันอยากให้เขามาช่วยแกอ่ะแกมีเรื่องอะไรก็ปรึกษาเขาได้เลยนะ เรื่องงานเรื่องโปรเจกต์อะไรเงี้ย
สวัสดีครับ
ไปนั่งข้างไปสิ
จะดีเหรอ
ดี ดีสิก็แกอยากปรึกษาเรื่องโปรเจกต์ไม่ใช่เหรอ สอนงานไปหน่อยเนี่ยไปงงโปรเจกต์เนี้ยงงมากเลย
อืม อันนี้อ่ะ
ดูท่าแล้วมีแววไปต่อนะเนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ย เป็นไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะคุณ
อ๋อพอดีว่าเมื่อกี้ผมโยกเก้าอี้เล่นอะแล้วมันจะไงโยกแบบนี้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  มันก็จะไง
สวยแล้ว เดีย วันนี้วันเกิดปายอ่ะอย่าลืมไปนะ
ครับ
ยังมีโอกาส โอ๊ยใส่แล้วใส่แล้ว
บีมทำไมเพิ่งมาเนี่ย
รถติดอ่ะ
รีบเข้าไปดิเขารอแกคนเดียวเนี่ย
มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย บีมว่า เรื่องของปายน่าจะหมดหวังแล้วแหละ
ดีม ดูคู่อื่นสิ เขาหวานกันมากเลยนะ ไม่เห็นจะเหมือนคู่ของเราเลย
เวลานี้ปายน่าจะกลับถึงบ้านแล้วมั้ง คู่ของเราก็หวานไม่แพ้คู่อื่นนะ
งั้นจะวิ่งแล้วนะ
ไปเลย
จ๋อ
นี่แกคบกันเหรอ
เตงเตงรอเขาแป๊บนึงนะ
ได้สิ
ตรงนี้อ่ะ
เอ้ย ไป Happy Birthday นะ
ขอบคุณนะ
โอ๊ยใส่แล้วใส่แล้ว
ยินดีด้วยนะ
ยินดีเหมือนกัน
ไป กินข้าวด้วยกันไหมครับ
โอเคนะ